วิธีลงทะเบียนขอรับสิทธิ์เงินดิจิทัลวอลเล็ตผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ซึ่งทำง่ายๆครับ เดี๋ยวจะพาไปกดพร้อมกันนะครับ วิธีที่คุณจะกดรับลงทะเบียนเงินในส่วนตรงนี้ครับ ซึ่งก่อนที่คุณจะทำขั้นตอนนี้ได้เนี่ย คุณต้องดาวน์โหลดแอปทางรัฐ ติดตั้งลงทะเบียนสมัคร และข้อสำคัญสมัครและยืนยันตัวตนนะครับ ต้องทำ2อย่างนี้ก่อน ถึงจะทำขั้นตอนนี้ได้นะครับ ซึ่งการสมัครและยืนยันตนเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวฟังคลิปนี้ให้จบให้เข้าใจหลังวิดีโอนี้ไปดูวิธีการสมัครและยืนยันตนแอปทางรัฐ ผมทำไว้ทุกช่องทางเลยมีให้เลือกมากถึง 6 ช่องทางจึงมี 7 ช่องทางนะครับ ช่องทางที่ 7 เนี่ยก็ต้อง ไปดูในคลิปนั้นนะครับ เป็นช่องทางเพิ่มเติมสำหรับคนไม่มีสมาร์ทโฟนนั่นเอง ก็คือหลักๆแล้วเนี่ยจะมีสำหรับคนมีสมาร์ทโฟนกับไม่มีสมาร์ทโฟน การสมัครแอปทางรัฐครับ ซึ่ง มาในส่วนนี้เนี่ย การลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ในตรงนี้เนี่ย ก็คือยังต้องตรวจสอบคุณสมบัติอีกทีนะว่าคุณผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ตามเกณฑ์ที่ผมได้ทำคลิปอธิบายเอาไว้ และเดี๋ยวจะมีอัปเดตแบบ ล่าสุดอีกทีหนึ่งนะครับ อีกครั้งหนึ่งเลยว่า อย่างไรที่เรียกว่าผ่านอย่างไรที่เรียกว่าไม่ผ่านนะครับ โอเค ก็เปิดแอปทางรัฐเข้ามาเลยอันดับแรก เราจะพาไปกด ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์กันครับ ใส่พิน พอใส่พินเสร็จครับ ให้คุณหาคำว่านโยบายรัฐบาลตรงนี้นะครับ นโยบายรัฐบาล หลังจากเจอนโยบายรัฐบาลแล้วให้กดเข้าไปตรงนโยบายรัฐบาลครับ กดเข้าไป พอกดเข้ามาเสร็จคุณจะเจอคำว่าลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ Digital Wallet หรือว่าบริการนะครับ ตรงนี้จะเขียนว่าบริการสำหรับลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ Digital Wallet ก็ให้คุณกดเข้าไปตรงนี้ คือก่อนหน้านี้ที่ผมทำเนี่ยมันจะเป็นหน้าอีกหน้าหนึ่งเตรียมพบกันเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งหน้านี้ก็มีการปรับเปลี่ยนอีกแล้วนะครับ เป็นหน้า ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ Digital Wallet ผู้ให้บริการขออนุญาตเข้าถึงข้อมูลต่อไปนี้ เลขที่บัตรประชาชน ชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ คุณต้องอนุญาตเข้าถึงสิ่งเหล่านี้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย ถ้าคุณจำได้คือคุณได้กรอกตอนที่คุณลงทะเบียน ก็คือลงทะเบียนแอปทางรัฐนะครับ ที่คุณได้สมัครแอปทางรัฐยืนยันตนแอปทางรัฐไปสแกนบัตรประชาชน สแกนใบหน้าตั้งรหัสพินตั้งบัญชีผู้ใช้งาน ตรงนี้คือการอนุญาต นะครับ อนุญาตให้เข้าถึงข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชน ซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ย คือรัฐเขาต้องการให้คุณยืนยันว่า คุณอนุญาตให้เข้าถึงข้อมูลตรงนี้ ซึ่งถ้าไม่อนุญาตเนี่ยมันก็ไม่ได้ เพราะว่าต้องอนุญาตเพื่อที่รัฐเขาจะได้รู้ข้อมูลของคุณครับ ว่าคุณชื่อนามสกุลอะไร เลขที่บัตรประชาชนอะไร เพื่อจะได้ตรวจสอบคุณสมบัติคุณถูกว่า ไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์รายได้คุณเป็นยังไง อายุเท่าไหร่แบบไหน คุณผ่านหรือเปล่าวันเดือนปีเกิดเนี่ยนะสังเกตเนี่ยเขาจะมีวันเดือนปีเกิดซึ่งจะดูได้ว่าอายุเท่าไหร่ ชื่อนามสกุลนะครับเลขบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยจะดูได้ว่า คือระบุตัวตนคุณได้ว่าเป็นใครทีนี้ก็จะระบุรายได้คุณได้นะครับว่าได้เท่าไหร่ตามเกณฑ์ภาษีหรือต่างๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยแนะนำว่าตรงการแจ้งเตือนเนี่ย คือถ้าบางคนปิดอยู่อย่างนี้นะครับให้เปิดเป็นสีเขียวนะครับแบบนี้เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือน แล้วตรงนี้เนี่ยก็จะมีให้อ่านรายละเอียดครับลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ Digital Wallet นะฮะเขาจะมีรายละเอียดให้อ่านครับเตรียมพบกันเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นเงื่อนไขผู้มีสิทธิ์ได้รับเงิน 10,000 บาทเนี่ยตามโครงการ Digital Wallet อายุ 16 ปีจะต้องมีอายุ 16 ปีบริบูรณ์ภายในวันที่ 30 กันยายน 67 ประมาณนี้นะมีเงินฝากกำหนดไม่เกิน 500,000 บาทนับยอดบัญชีเงินฝากถึงวันที่ 31 มีนา 2567 ที่ผ่านมาโดยเงินฝากดังกล่าวต้องเป็นเงินสกุลเงินบาทธนาคารพาณิชย์หรือธนาคารรัฐเท่านั้น เนี่ยครับไม่รายได้ไม่เกิน 840,000 บาทต่อปีวัดจากฐานข้อมูลเงินได้ของกรมสรรพากรปี 2566 นะซึ่งสุดไปแล้วเมื่อปี31เมื่อ 31 ธันวาคม 2566 นับรวมทุกรายได้ที่ยื่นภาษี เงินเดือนค่าจ้างค่างานฟรีแลนซ์ค่ารับเหมาค่าเช่าดอกเบี้ยปันผลสิทธิ ลิขสิทธิ์ต่างๆนะครับการลงทะเบียนจะเริ่มต้นภายในไตรมาสที่ 3 ของปี 2567 ก็คือ ไตรมาสที่ 3 ก็ เตรียมเปิดแล้วนะครับ ก็เป็น 789 นะครับ7 ก็คือกรกฎาสิงหากันยานะครับจะต้องอยู่ในช่วงนี้ไตรมาสที่ 3 แล้วก็ไตรมาสที่ 4 เริ่มใช้นะครับก็ กรกฎาสิงหากันยาก็ตุลาพฤศจิกาธันวาไตรมาสที่4นะครับแล้วก็เกณฑ์ซื้อสินค้ายังเป็นกลุ่มสินค้ากลุ่มเดิมยกเว้นบริการสินค้าที่ต้องห้ามครับสินค้าที่ยกเว้นคือสินค้าอบายมุขน้ำมันบริการและออนไลน์เป็นต้น เกณฑ์ร้านค้าขนาดเล็กยังเป็นเหมือนเดิมครับเข้าร่วมได้ทั้งนิติบุคคลและบุคคลธรรมดายกเว้นซูเปอร์มาร์เก็ตและไฮเปอร์มาร์เก็ต ครับโอเคเดี๋ยวประมาณนี้อันนี้คือสามารถมาอ่านได้นะครับรายละเอียดโอเค ตรงนี้เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับทีนี้เนี่ยคุณสามารถอ่านเกี่ยวกับบริการได้ตรงนี้ครับก็จะไม่ให้อ่านนะเกี่ยวกับ การลงทะเบียนของรับเงินดิจิตอลครับก็จะมีรายละเอียดให้อ่าน เนี่ยก็จะเป็นข้อความเมื่อกี้แหละแต่จะเป็นตัวหนังสือ นี่นะครับเผื่อคุณอ่าน ไม่ชัดตรงนี้จะชัดหน่อยเพราะใหญ่ๆหน่อย ก็ เนี่ยประมาณนี้นี่คือรายละเอียดครับ โอเคก็สามารถอ่านได้พออ่านเลยเสร็จทุกอย่างเรียบร้อยเสร็จคุณจะเห็นคำว่าอนุญาตด้านล่างนะครับเพราะว่าเราต้องอนุญาตการเปิด ข้อมูล ส่วนบุคคลนะครับเนี่ยใช่ไหมเนี่ย ขออนุญาตเข้าถึงข้อมูลต่อไปนี้ คุณก็ต้องกดอนุญาตครับ ก็กดอนุญาตเลย พอกดอนุญาตเสร็จครับก็จะมาหน้าแบบนี้ เป็นหน้าเตรียมพบกันเร็วๆนี้ การลงทะเบียนโครงการเติมเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะครับสำหรับข้อมูลล่าสุดก็คือ จะมีการเปิดลงทะเบียนในวันที่ 1 สิงหาคมนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้หากมีข้อมูลอะไรเปลี่ยนแปลง อาจจะก่อนหน้านี้หรือว่าลงทะเบียนหลังจากนี้นิดหน่อยก็ หรือว่าลงทะเบียนหลังจากนี้วันไหนอะไรยังไง แต่คงไม่เปลี่ยนแล้วนะครับก็คือ1สิงหานะครับ ก็มาลงทะเบียนกันเดี๋ยวจะมาแนะนำเพิ่มเติมกันต่อครับ ก็ล่าสุดคุณต้องได้หน้านี้กันนะอนุญาตการเข้าถึงข้อมูลกันและให้ได้หน้านี้เพื่อจะเตรียมรับเงิน 10,000 บาทในขั้นต่อไปครับนี่ก็คือใกล้เข้าไปทุกทีแล้วโอเคนะครับ นี่ก็คือข้อมูลสำคัญที่นำมาฝากกับทุกท่านในเวลานี้พอกดเสร็จเนี่ย คุณก็ปิดไปนะเวลาคุณเข้ามา ตรงเหมือนเดิมนะครับมันก็จะขึ้นหน้านี้ละ การที่ขึ้นหน้านี้เนี่ยหมายความว่า คุณสบายใจได้เลยครับว่านี่คือหน้าที่ คุณ จะเตรียมรับเงิน 10,000 บาท ก็คือลงทะเบียนเขาจะมีการให้ลงทะเบียนแล้วคุณสมบัติคุณต้องผ่านตามที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้ นะครับก็จะเป็นตามนั้นโอเค เนี่ยตามนี้ถ้าเกิดว่าคุณหาลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ไม่เจอนะคุณก็พิมพ์ตรงนี้กำลังหาอยู่พิมพ์คำว่าลงทะเบียนได้ เขาจะขึ้นมาไหมลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ดิจิตอลวอลเล็ตแล้วก็กดตามขั้นตอนเมื่อกี้ได้เลยนะครับ เนี่ยไอ้ตรงนี้มันผมกดไปแล้วไงกดไปแล้วมันก็จะขึ้นหน้านี้แต่ถ้ายังไม่กดครับมันจะขึ้นหน้าแบบที่ผ่านมาเมื่อกี้เลยนะครับซึ่งหน้าที่ผ่านมาแบบเมื่อกี้เนี่ย ก็อย่างที่ทำไปครับคุณก็กดอนุญาตตามนั้นได้เลยครับกดแบบนั้น เพียงเท่านี้พอคุณกดเสร็จเรียบร้อยครับก็สบายใจได้เลยครับว่าคุณจะได้รับเงินดิจิตอล 10,000 บาทถ้าผ่านตามคุณสมบัติ ทั้งหมดนั่นเองครับ โอเคแล้วก็จะมีแล้วเวลาคุณผ่านแล้วเนี่ยพอได้เงินแล้วก็อย่าไปซื้อสินจริงๆเขาไม่ให้ซื้ออยู่แล้วมันจะซื้อไม่ได้นะครับสินค้าที่เขาห้ามซื้อก็ต้องซื้อสินค้าในบริเวณนั้นแล้วก็ใช้ เงินในตามภูมิลำเนาของเรานั่นเองครับ ดังนั้น หากคุณยังสงสัยในส่วนไหนนะครับหรือยังไม่ได้ถึงขั้นตอนตรงนี้เนี่ย ก็พิมพ์มาสอบถามกันได้แนะนำว่าหากคุณยังไม่ได้ทำการสมัครและยืนยันตนให้คุณไปดูคลิปที่ผมทำการสมัครและยืนยันตนแอปพลิเคชันทางรัฐ เพื่อที่จะกดขั้นตอนตามนี้นะครับโอเคครับนี่ก็คือข้อมูลล่าสุดที่มาฝากกัน